สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหญิงโสแห่งเมืองทิพย์วันนี้พี่หญิงจะพาไปดูการปรับสมดุลฮีโร่ที่ปรับเข้าในเซิร์ฟไทย มาในส่วนตัวแรกของเรานะคะ พี่มูราดของเราจะโดน buff นะคะที่ skill หนึ่ง cooldown จาก แปด วินาทีถึง หก วินาที ปรับใหม่เป็น หก วินาทีทุกเลเวล มาในส่วน skill ที่ สาม นะคะ จะสร้างความเสียหายจาก สองร้อยห้าสิบ สามร้อยยี่สิบห้า สี่ร้อย บวก ศูนย์จุดหก เอ ดี ปรับใหม่เป็น สองร้อยห้าสิบ สามร้อยยี่สิบห้า สี่ร้อย บวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เอ ดี passive แบบเดิมนะคะ เมื่อใช้ skill โดนฮีโร่หลายตัว จะทำให้ skill นี้เบาลง สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ปรับใหม่เป็นเมื่อใช้ skill โดนฮีโร่หลายตัว จะทำให้ skill นี้เบาลง สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆก็คือพี่มุราดของเราจะแรงขึ้นนั่นเองค่ะ มาในส่วนของโลลิออนนะคะ passive นะคะจะสร้างความเสียหายแรงขึ้นจาก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บวก ยี่สิบสอง ต่อเลเวล บวก ศูนย์จุดสามห้า เอ พี ปรับใหม่เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บวก สามสิบ ต่อเลเวล บวก ศูนย์จุดสามห้า เอ พี การฟื้นฟูเลือดนะคะจะเยอะขึ้นในช่วงต้นเกม แต่ว่าตอน late game ก็จะลดลง จาก สามสิบหก บวก หก ต่อเลเวล บวก ศูนย์จุดหนึ่งห้า ปรับใหม่เป็น ห้าสิบ บวก สิบสอง ต่อเลเวล บวก ศูนย์จุดหนึ่ง เอ พี สร้างความเสียหายทุกๆ ศูนย์จุดห้า ปรับใหม่เป็นสร้างความเสียหายทุกๆ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาที มาในส่วน skill ที่ สอง นะคะ ตอนเคลื่อนที่นะคะ จะมีสถานะเป็นอมตะ ปรับใหม่เป็นตอนเคลื่อนที่นะคะ จะกัน ซี ซี แทน เพิ่มความสามารถใหม่นะคะของ skill ที่ สอง นะคะ มีผลต่อการลด cooldown ซึ่งแต่ก่อนนะคะ ไอเทมต่างๆ ไม่มีผลต่อการลด cooldown ของ skill ที่ สอง ค่ะ มาในส่วนของน้องคาเฟนี่ของเรานะคะ skill ที่ สอง นะคะ ลบความสามารถเมื่อกดจะล้าง ซี ซี ทันทีออกไป ในส่วนของ cooldown นะคะ จะเพิ่มขึ้นจาก เก้า วิถึง หก วินาที ปรับใหม่เป็น สิบ วิถึง แปด วินาทีค่ะ มาในส่วนของไอเทมป่านะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ เมื่อเพื่อนนะคะฆ่า creep ในระยะ สิบ เมตรนะคะ เราก็จะสามารถเก็บ stack ได้ พูดง่ายๆก็คือป้องกันเพื่อนขโมย buff ของเราค่ะ หรือว่าขโมย creep ตัวที่โดนปรับสมดุลนะคะ พี่เบลดัมของเรานะคะ skill ติดตัวนะคะ ถูกลบออกนะคะ ความสามารถได้รับเกราะเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ถูกลบออกนะคะ แบบเดิม การโจมตีปกติจะสร้างโบนัสความเสียหายเวทแบบใหม่นะคะศัตรูที่โดนความสามารถของเบลดัมนะคะ ความเสียหายที่ได้รับจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วินาที มาในส่วนของ skill หนึ่งนะคะ โดนลบความสามารถลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของเป้าหมายออก การใช้ mana นะคะจะลดลงจาก หกสิบ บวก ห้า ต่อเลเวล ปรับใหม่เป็น สี่สิบ บวก แปด ต่อเลเวล มาในส่วน skill ที่ สอง นะคะ โดนลบความสามารถนะคะ การโจมตีโดนเป้าหมายจะลด cooldown skill นี้ลงนะคะ เท่านั้นยังไม่พอยังลบความสามารถนี้ออกอีกค่ะ การสร้างความเสียหายแก่ monster ป่า สอง เท่า แบบเดิมนะคะศัตรูที่อยู่ในระยะจะสร้างความเสียหายใส่เบลดัมเบาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หนึ่ง วินาที ปรับใหม่นะคะ ทุกครั้งที่ skill สอง โดนศัตรูเบลดัมจะได้รับภูมิคุ้มกันความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง วินาที สูงสุด สี่ stack สำหรับเกราะกันความเสียหายนะคะ ก็จะแบ่งเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดห้า หกเปอร์เซ็นต์ หกจุดห้า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ เจ็ดจุดห้า ค่ะ ศัตรูที่โดนโจมตีจะถูกลดความเร็วเคลื่อนที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่ง วินาที ปรับใหม่เป็น ลดความเร็วเคลื่อนที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง วินาที ในส่วนของ mana นะคะจาก ห้าสิบ ปรับใหม่เป็น สี่สิบ ในส่วนของ cooldown นะคะ การนับ cooldown นะคะ จาก เก้า วินาทีเมื่อกดใช้ cooldown ในทันที ปรับใหม่เป็น ห้า วินาที จากนั้นจะลด cooldown หลัง skill หมดนั่นเองค่ะ มาในส่วนของ skill ที่ สาม นะคะ การใช้ skill นะคะ ปกติแล้วมันจะไปในตำแหน่งที่กำหนดนะคะ ปรับใหม่เป็นเป้าหมายที่กำหนดค่ะ พูดง่ายๆ เราสามารถใช้ skill นี้หุบศัตรูที่ต้องการได้แล้ว ระยะการใช้ skill นะคะจาก สิบ เมตร ปรับใหม่เป็น หกจุดห้า เมตร ความเร็วในการใช้ skill นะคะจาก สิบห้า เอ็ม เอส ปรับใหม่เป็น สิบสอง เอ็ม เอส พูดง่ายๆก็คือ สิบสอง เมตรต่อวินาทีนั่นแหละค่ะ เพิ่มมาใหม่นะคะ หลังจากที่ศัตรูโดนหุบหลังจากที่โผล่ขึ้นมาจะ stun ศูนย์จุดห้า วินาที ลบความสามารถออกนะคะ สร้างรอยแยกทำให้ศัตรูวิ่งช้าลง ลบความสามารถออกนะคะ สร้างคุกดินลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูลง ลบออกนะคะ ลดความเร็วเคลื่อนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง วินาที หลังจากที่ขึ้นมาจากพื้นดิน ลบออกนะคะ ชะงักในขณะที่ศัตรูขึ้นมาจากพื้นดิน นั่นก็จะเป็นการปรับสมดุลของพี่บอดัมนะคะ มาดูมาในส่วนตัวแรกที่โดน buff กันนะคะ พี่ซีเนียร์ของเราตรง passive นะคะ ทุกการโจมตีปกติครั้งที่ สาม นะคะ จะสร้างความเสียหายเวท สี่ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามเลเวล ปรับใหม่นะคะ สร้างความเสียหายเวท แปดเปอร์เซ็นต์ เอช พี สูงสุด และทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะคะ เมื่อโล่ระเบิดจะทำการลดความเร็วเคลื่อนที่ศัตรูปรับใหม่นะคะ เมื่อโล่ระเบิดจะทำการรี cooldown passive แบบเดิมหากโล่เสียหายก่อนที่จะระเบิดจะไม่สร้างความเสียหาย แบบใหม่นะคะ หากเกราะแตกจะสร้างความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาในส่วนที่สามนะคะ หรือว่า ulti เรียกได้เลยว่าเป็นไฮไลท์ของพี่ซีเนียลเลยก็ได้นะคะ ulti แบบเดิมจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้พูดง่ายๆก็คือ เมื่อเราเลือกเป้าหมายใช่ไหมคะ เมื่อเพื่อนเคลื่อนที่หนีเพื่อนจะไม่ได้รับ เอช พี แต่แบบใหม่แบบสับค่ะเลือกตำแหน่งพันธมิตรได้ทันทีถึงแม้เพื่อนเราจะเคลื่อนหนีเราก็จะตามเพื่อนไปอย่างแน่นอน เพื่อนที่เราเลือกจะได้รับโล่ เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย บวก สี่สิบ เอ พี บวก หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุด เมื่อโล่แตกหรือถูกทำลายจะสร้างความเสียหาย ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บวก ศูนย์จุดสี่ เอ พี แก่ศัตรูโดยรอบในระยะ พูดง่ายๆก็คือนะคะ เมื่อเราเลือกเพื่อนแล้วใช่ปะ มันจะสร้างเกราะให้เพื่อนจากนั้นเพื่อนที่มีเกราะ ถ้าเกราะระเบิดจะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูโดยรอบๆ อาจจะไม่เห็นภาพหรอกค่ะ เดี๋ยวพี่หญิงจะพาไปเห็นภาพอีกคลิปนึงโอเคนะ ที่พีคไปกว่านั้นคือเราสามารถกด skill หนึ่งได้ พูดง่ายๆก็คือชาร์จรอแล้วก็ warp ไป จากนั้นก็สามารถกระโดดเข้าไปในวงไฟ และทำให้ลูกบอลระเบิดได้ดูดิ advance มาก ซึ่งแบบเดิมนะคะซีเนียลไม่สามารถกด skill หนึ่งได้ตอน warp ไปหาเพื่อน ไม่เชื่อไปลองดูนะคะเซิร์ฟไทยที่ยังไม่ปรับ แต่แต่แต่ก็ต้องมีแลกกันมาค่ะ ลบความสามารถนะคะ สร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูที่อยู่ในระยะตอน warp ไป ลบความสามารถนะคะ ลดความเสียหายที่ได้รับแก่เราและพันธมิตรที่เลือกออกไป ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียค่ะ ต้องรอดูก่อนว่าถ้าสมมติเข้าเซิร์ฟไทยแล้วมันจะเล่นได้โหดกว่าเดิมหรือเปล่า ก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ เอาละค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหญิงโสแห่งเมืองทิพย์นะคะ วันนี้พี่หญิงพาทัวร์ก็จะมาพาทัวร์ในเซิร์ฟต่างประเทศนะคะ
欢迎来到传说对决。
ที่มีการปรับซีเนียลในส่วนของ skill ที่สามนะคะ ว่าจะโหดหรือเปล่าเรามาดูกันเลยมา
敌军还有五秒到达战场，请做好准备。
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับมาอันดับแรกเราก็วิ่งออกมาก่อนนะคะ
全军出击！
ยังไม่เวลสี่ยังไม่เวลสี่เพราะว่าคลิปนี้พี่หญิงเอ่อไม่ได้ตัดนะ พี่หญิงพากเออเขาเรียกอะไรวะ เอามาพากทีหลังนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้ตัดเพราะว่าไม่มีเวลาตัด อ่ะ ไปดูพร้อมกันเลยว่า skill ต่างๆอะมันจะเป็นยังไง อ่ะ เอ้าทำไมยืนนิ่งวะ อ่ะ ฉันยืนนิ่งทำไมก่อน แป๊บนึงนะ อ้าว โอ้โห ฉันยืนนิ่งทำไมเนี่ยอ้าวเพื่อนฆ่ากันละหนึ่ง อ่ะ อ่ะ ยังไงหญิง เอ้า ออกไปที่หญิง หญิง โอ้ย อ่ะหญิงมาละอ่ะ มา โอเค ตีไปดิ เออ เดี๋ยวเวลสี่ก่อน รอเวลสี่ก่อน ตีไปดิ อ่ะ มาสิ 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 เอ้า มาสิ เอ้า เอาอีวีโร่ เอา ยังไง ยังไง ยังไงก่อน ยังไงก่อน เออ ระเบิด เออ เออ เอามา มาสิ เอาฟิกใส่เลยจ้า มาจ้า อุ้ย ถอย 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 ถอยก่อน อุ้ย ในป้อมเขา หญิง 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 ในป้อม ในป้อม ในป้อมแล้วไงล่ะ เนี่ยดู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  ทุกคนดู ทุกคนดู เวลสี่แล้วนะ ดูนะ เนี่ยเห็นปะ เพื่อนจะได้รับเกราะทุกคน เห็นปะ และพลังชีวิตดูดิ เนี่ยเนี่ยเมื่อเกราะแตกจะสร้างความเสียหายนะ เห็นปะหนึ่งพันสังเกตเลยนะคะ เมื่อเกราะแตกจะสร้างความเสียหายแรงมากนะเป็นความเสียหายเวทแล้วก็แบบออกมารอบๆอ่ะ ถ้าให้ถ้าไม่เห็นภาพเดี๋ยวจะทำให้ดูใหม่ เอาใหม่นะ เดี๋ยว cooldown รอรอ cooldown ก่อนแป๊บนึง รอ cooldown ก่อนทุกคนแป๊บนึงรอ cooldown ก่อน อ่ะมายังไง ยังไง เดี๋ยวขอไปฟาร์มก่อน อันนี้ขอไปฟาร์มก่อน ขอไปฟาร์ม buff ฟ้าเอาลด cooldown แป๊บนึงก่อน ใจเย็นนะใจเย็นนะทุกคน ระเบิดปึ้ง ระเบิดแรงอยู่นะ พี่ถามว่าพี่หญิงระเบิดแรงไหมมันระเบิดแรงนะ แต่ว่ามันไม่ได้ slow เหมือนแต่ก่อนแล้วอะมันเขาเรียกอะไรวะ มันจะรี passive ของ cooldown อะตัวเอง ใช่ปะถ้าพี่หญิงจำไม่ผิดนะ หรือว่าพี่หญิงจำผิดไม่รู้อะเดี๋ยวรอดูสิบกว่าวิละอะจะมี ulti ละ เดี๋ยวรอดูนะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน พี่หญิงขอกลับบ้านก่อนสักครู่นะจ๊ะ เอ้า ยังไง โอ้ย เดินแค่นี้ไม่ถึงบ้านเลยหญิง ใจเย็นๆนะทุกคนอะมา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 แล้วมาแล้วมาแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยรอดูนะ อุ้ยเราเราต้องให้เพื่อนเราตุยก่อนปลาใกล้ตุยก่อน เดี๋ยวเราปล่อยให้เพื่อนเราตุยก่อนเดี๋ยวเราจะลง อ่ะเข้าไปดิ ไปหน่อยจ้า อันนี้พี่หญิงเล่นกับ เอ ไอ นะ อ่ะดูนะ ทุกคนคอยดูนะ เห็นปะจะกด skill หนึ่งร้อยเห็นปะกด skill หนึ่งได้นะปึ๊บอย่างนี้เห็นปะเราสามารถกระโดดเข้าไป แล้วกดระเบิด อ่า advance ไปอีก แบบว่าถ้าสมมุติเป็น patch เก่าที่อยู่เซิร์ฟไทยยังไม่ได้ปรับใช่ปะ skill หนึ่งมันอะตอน ulti จะไม่สามารถกดได้นะ ทุกคนไปลองดู แต่อันนี้คือเราสามารถชาร์จรอได้เลยนะ ชาร์จปุ๊บวับไปหาเพื่อนจากนั้นเราก็กด skill สองโดดเข้าไประเบิด ปุ้งสวยงาม ตามท้องเรื่องอ่ะไม่เชื่อดูนะ อ่ะยี่สิบวิละใจเย็น ตอนนี้ก็ตีมังกรไปก่อนตีมังกรไปก่อนจ้าอันนี้อ่านไม่ออกหรอกภาษาของภาษาเขาว่าพี่พี่หญิงไม่มีภาษาไทยพี่หญิงอ่านไม่ออกนะ ไม่รู้จะกดอะไรอ่ะตีมังกรตีมังกรไปก่อน เดี๋ยวเรารอเพื่อนเกือบตุยนะเก้าวิแปดวิอุ้ยใจเย็นหน่อยเพื่อนก็ได้ เพื่อนก็ได้ เพื่อนกระจอบแต่บวกกัน อันนี้พี่เล่นกับ เอ ไอ นะโอ้โหสู้กันแบบอยากเมามันอ่ะ เนี่ยเรามี ulti ละ เตรียมดูนะ เตรียมดูนะ ทุกคนเตรียมดูเดี๋ยวเรารอให้เพื่อนเราให้ใกล้ตายก่อน เอามาฆ่าเพื่อนกูเลยจ้าเร็วๆจะลงจ้า อ่ะเออสองหนึ่งเลยนะ อู้แต่อีลาวิวก็เก่งคือ อีบอทอีบอทตัวนี้ก็ยิงเขาเป็นขี้กระจุยเลยนะเนี่ยพี่ลงแล้วเห็นปะปึ๊บถึงเพื่อนเราจะเคลื่อนที่เราก็ได้นะเนี่ยเห็นปะ เขาเขาเรียกอะไรวะลงเพื่อนถึงแม้เพื่อนจะเคลื่อนที่ออกจากวงเพื่อนก็จะได้รับเกราะแล้วก็พลังชีวิต โหยังโหดนะสำหรับพี่หญิงนะดูดิ โหดกว่าเดิมมากซีเนียลอย่างชอบ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวจะลองดูหน่อยนะยี่สิบวิยี่สิบวิ cooldown ยี่สิบวิ cooldown ละ เดี๋ยวมาฟาร์มต่อมาฟาร์มต่อ อืมอ่ะเพื่อนได้ไปได้ป้อมแล้วล่าสุด ล่าสุดเพื่อนเราจะจบแล้วจ้าใจเย็นๆก่อนเขายังไม่ได้เห็นแบบเขายังไม่ได้เห็น ulti หลายรอบเลยจ้าเพื่อนใจเย็นๆก่อน ออกมาก่อนอ่ะยังไง มึงตุยปะน่ะไวโอเลตมึงกิ้งหน้าใส่เขาเลยนะอ่ะมาแล้วไวโอเลต อ่ะยังไงฉันจะลงใครวะ ฉันจะลงใครจะลงใครยังไงใครอยากใครอยากลงใครอยากลง อ่ะใครอยากลงมาไม่สนน่ะตี buff ฟ้าไปก่อนเดี๋ยวเขาก็เรียกหรอก <laughs> เดี๋ยวเขาก็เรียกนะอ่าดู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 เดี๋ยวพี่หญิงจะลงละ ทุกคนรอดูนะเดี๋ยวจะกด skill หนึ่งรอนะอ้าวอ้าวจะถึงป้อมนะอ่าลงเลยจ้าเนี่ยเห็นปะมีเกาะนะมีเกาะมีเกาะระเบิดได้ด้วย ลงมาปุ๊บระเบิดปั๊บยังไงล่ะระเบิด slow advance ไปดิอ้าวสวนค่ะสวนสวน นี่นี่ระเบิด ระเบิดเป็นไงล่ะแต่ว่า skill หนึ่งของซีเนียลนะคะเวลากดน่ะเราจะไม่ได้ระเบิดทันทีนะมันจะระเบิดโดย passive นะมันจะมี cooldown อยู่ทั้งหมดประมาณห้าวินาทีอ่ะเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีๆนะถ้ามันปรับใหม่มา จบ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 เลยจบเลยจบเลยจบเลยจ้าจบแล้วนะทุกคนสามารถเอาไป re ดูได้นะคะว่า skill ไหนมัน buff ต่างๆอุ้ยเขาเรียกว่า skill ต่างๆมันมีอะไรบ้างพี่หญิงลงไว้ให้หมดแล้วแหละ ถามว่าเข้าใจไหมต้องเข้าใจล่ะอ่ะดูเดี๋ยวจะลงเดี๋ยวจะลง เดี๋ยวจะลงเพื่อนนะเดี๋ยวรอให้มันตีเพื่อนเราตุยก่อน อ่ะมาเลยจ้าตีเพื่อนกูหน่อยจ้าอ่ะเห็นปะอ่ะลงเลยจ้าเห็นปะโอ้โหได้ก็ได้เกราะแถมฮิวจ้าแถมระเบิดเวทด้วยโอ้โหเพื่อนเราครบครบจบอันเดียวเลยนะซีเนียลบอกเลยว่า patch หน้า แบนจ้า มามาแบบนี้บอกเลยว่า patch หน้าแบนจ้าอาตีมาเลยจ้าอุ้ยจบเถอะ โอเคนะคะการรีวิวซีเนียลคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนนะคะสามารถคอมเมนต์ถามพี่หญิงได้เดี๋ยวพี่หญิงจะมาตอบจ้า เอ้ยอย่าลืมกดอันนี้ให้พี่หญิงด้วยนะกดติดตามกด subscribe แล้วก็ กดไลค์ให้พี่หญิงด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบายครับมาดูที่ skill สามของพี่บอลดัมในเซิร์ฟไทยจะเห็นได้เลยว่าไม่ติดตามตำแหน่งของศัตรูทำให้ศัตรูหนีไปได้แต่มีระยะที่ไกลอ่ะเดี๋ยวพี่หญิงจะพาไปดูของเซิร์ฟ beta ที่ปรับแล้วเอาละค่ะก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ beta นะคะวันนี้พี่หญิงนะคะก็จะพามาดู skill สองอุ้ย skill สามของบอลดัมที่ปรับแล้วสามารถเลือกศัตรูและฝังกลบได้แต่ไม่ต้องตกใจสีดำๆไปนะคะเซิร์ฟเวอร์ beta มันยังไม่สมบูรณ์เพราะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเอาละค่ะพี่หญิงก็จะมาลองฝังให้ดูนี่เลยค่ะสามารถเลือกเป้าหมายได้อ่ะดูกันให้ชัดๆนะคะว่า ulti ของพี่บอดัมนะคะสามารถเลือกเป้าหมายได้แบบนี้เลยค่ะกดแช่ไว้แล้วเราสามารถเลือกศัตรูและก็ฝังกลบแบบนี้ได้เลยจากนั้นศัตรูที่ฝังก็จะเด้งขึ้นมาและ stun อ่ะเดี๋ยวพี่หญิงจะทำให้ดูนะคะแบบนี้เลยค่ะ สังเกตได้เลยนะคะว่า ulti ของเบลดัมจะวิ่งชนในนี่เลยวิ่งชนศัตรูเลยนะ ดูใกล้ๆเลยค่ะแบบนี้เลยค่ะ อาจจะไม่เห็นชัดนะคะเดี๋ยวพี่หญิงนะคะจะเอาไปทดสอบในโหมด สามสาม ให้ดูกันเลยค่ะแต่ก่อนจะไปพี่หญิงจะมาเปรียบเทียบของไทยนะคะที่ยังไม่ปรับและของเซิร์ฟ beta ที่ปรับแล้วว่าจะมีความแตกต่างกันหรือไม่มาชมกันเลยจ้าเอาละค่ะพี่หญิงก็จะเปรียบเทียบให้ดูนะคะสังเกตฝั่งซ้ายเป็นของเซิร์ฟไทยฝั่งขวานะคะสีดำๆจะเป็นของเซิร์ฟเวอร์ beta นะคะจะเห็นได้เลยว่าของฝั่งไทยนะคะจะมีระยะที่ไกลกว่าแต่ไม่สามารถจับเป้าหมายได้แบบเลือกเป้าหมายได้นะคะแต่ของเซิร์ฟเวอร์ beta นะคะจะทำการเลือกเป้าหมายได้นั่นเองค่ะความแตกต่างหลังการปรับก็คือระยะสั้นขึ้นแต่สามารถเลือกเป้าหมายได้นั่นเองเดี๋ยวพี่อิงนะคะจะพาไปทดลองในโหมดต่อสู้กันเลยมาเลยค่ะเอาละค่ะก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ beta นะคะวันนี้พี่อิงนะคะก็จะมาทดลองให้ดูในโหมด สามสาม นะคะว่ามันเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นเลยอะขอเก็บวิ่งเร็วแล้วก็ฟาร์มเกาะอูหูชนหินไปหนึ่งแมตช์โทษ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 อ่ะขอฟาร์มไปก่อนขอฟาร์มไปก่อน ใจเย็นๆนะคะคุณผู้ชมขอฟาร์มไปก่อนเด้ออ่ะ อ่ะเอายังไง ทำไมไอ้นี่จังเลยทำไมดูไม่มี damage ดูเบาจังเลย oh my god อย่าบอกนะว่าเหมือนจะโดน nerf เลยเดี๋ยวเราจะมาดู ulti ตอนเวลสี่นะคะตอนนี้เพื่อนเราก็บวกกันไปมากแล้วอาช่างเพื่อนเขานะคะ เราขอ buff ฟ้าก่อนอันดับแรกมา เอายังไง โอเคได้ buff ฟ้ามาแล้วอะลงมาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะยังไม่เวลสี่นะคะ ขอไปบวกกับเพื่อนๆก่อน นี่ฟิกงัดไปหนึ่งทีนะคะ เอามาเลยจ้า อันนี้พี่หญิงสู้กับ เอ ไอ นะคะ อาจจะไม่สูสีนิดนึงเพราะว่าเอามาทดลอง skill อ่ะดูนะ เดี๋ยวพี่หญิงจะทดลองให้ดูนะคะ แต่ว่าระยะมันจะสั้นนะคะ เนี่ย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 เห็นปะสามารถล็อกตัวศัตรูได้ โคตรโหดอะ skill เอาสิ งัดมาหนึ่งครั้ง ถอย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  บอกเลยว่าเมื่อกี้ใครไม่ทันเห็นนะคะ อ่ะพี่หญิงจะมาทำให้ใหม่ แต่ขอตัวกลับบ้านก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะเร็ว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 เดี๋ยวคุณผู้ชมรอ สามสิบ วิ ulti นะคะ บอกไว้ก่อนเลยระยะสั้นขึ้นแต่สามารถล็อกเป้าหมายได้ เอ๊ะ อาจจะเหมาะกับ assassin ที่เข้ามาล้วงแล้วเราล็อกเป้าหมายหรือเปล่าประมาณนั้นแหละจ้า เอ้ย ฟิกงัดไปหนึ่งทีไม่โดน ถอยก่อนถอยก่อน เอายังไงเอามาสิ กิ้งเข้ามาเหรอ กิ้งเข้ามาเหรอ งัดดีไหม งัดนี่งัดโชว์เลยสิบวิ แปดเจ็ดโอเค เราจะใช้ ulti ได้แล้วค่ะคุณผู้ชม ใจเย็นๆแป๊บหนึ่งนะคะ อ้าวสามสองหนึ่ง ไหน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 ขอหุบหน่อยนี่นี่จะหุบเซฟิล่าดูนะทุกคนดูสิเซฟิล่าเคลื่อนที่นะคะ ulti ของเราก็จะเคลื่อนตามนี่ฟิกงัด ฟิกงัดโยกไปหนึ่งที อ่ะจังหวะนี้เลือดน้อยพี่ขอกลับบ้านแป๊บหนึ่งนะคะคุณผู้ชม ไม่ไหวไม่ไหวในโหมดนี้อ่าถ่าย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 ไปหนึ่งที โอ้โหเพื่อนเรา ก็ขยันบวกจังเลย เอ ไอ จิ๊บหายมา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 พี่เบาด้ำอีกยี่สิบหกวิ ulti นะคะใจเย็นนะคะคุณผู้ชมเอ้าเฮ้ยเฮ้ยจะไฟเหรองัดนะงัดนะ เดี๋ยวงัดโชว์นะเข้ามาสิเข้ามาดิอุ้ยถอยก่อนหลวงพี่ เลือดแค่นั้นก็จะบวกอุ้ยงัดโชว์ไปหนึ่งทีเรียบร้อย double kill ไปหรือเปล่า เฮ้ยยังไงฟินิกโอ้โหเข้ามาเอาหลวงพี่เราในป้อมเลยวะ จะโหดไปไหนวะ เอ ไอ เนี่ย สี่สามสองหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพี่หญิงจะใช้ให้ดูนะคะดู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 ทุกคนดูเนี่ยเห็นปะกิ้งมาปุ๊บโดน ulti โอ้โหโดนงัดเข้าป้อมอีกหน้าแหกไปดิ ulti แบบใหม่เรียกได้ว่าล็อกเป้าหมายได้อย่างชัดเจนแน่นอนหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ เอาละค่ะการปรับสมดุลพี่เบาด้ามก็จะมีประมาณนี้หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่หญิงด้วยนะคะขอบพระคุณที่เข้ามาดูจ้า